สวัสดีค่ะหญิงเองนะคะวันนี้หญิงก็มีเคล็ดลับค่ะดีๆนะคะมาแนะนำสำหรับสาวๆนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ผิวผมหรือเล็บนะคะที่มันเสียค่ะยิ่งใครนะคะที่ชอบทำเล็บบ่อยๆแล้วหน้าเล็บพังอะค่ะแนะนำค่ะดูคลิปนี้เลยยิ่งเป็นคนหนึ่งที่มีทั้งผิวที่ค้ำผมก็เสียหน้าเล็บก็เพราะอะไรใช่ไหมคะเพราะเป็นคนชอบทาสีเจลบ่อยค่ะได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้เป็นที่โด่งดังมากๆและขายดีมากนะคะในโซนยุโรปค,ค่ะเพราะสาวๆนะคะสั่งซื้อทานกันเยอะมาก หญิงทานตัวนี้มาได้14วันแล้วค่ะผลตอบรับเป็นที่น่าพึงพอใจมากจริงๆค่ะตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่านี่เลย Collie จนะคะนี่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ Collie จ Collagen ค่ะ,คะตัวนี้ค่ะหญิงทานวันละ1นซองนะคะ1นซองตรงนี้ค่ะเขามีนะคะ ปริมาณคอลลาเจนมากถึง5,000มิลลิกรัมเลยถือว่าเข้มข้นมากและตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมไวทานง่ายไม่เหม็นไม่คาวนะคะและมีกลิ่นหอมด้วย <c oughs> สีก็น่าทานมากค่ะเดี๋ยวันนี้จะมาทานให้ดูนี่ตัดชงไว้เลยนะคะใส่กับน้ำ เปล่าปกติก็ได้หรือจะชงกับน้ำผลไม้ได้หมดเลยนะคะน้ำเย็นก็ได้ประมาณนี้สีน่าทานมากค่ะแล้วดูค่ะจะบอกว่าละลายเร็วมากเห็นไหมคะนี่คือละลายเร็วมากค่ะทุกคนจะบอกว่ากลิ่นเขาหอมมากนะคะ รสชาติก็ดีมากจริงๆค่ะ